คลิปนี้พามาเที่ยววัดแก้วประเสริฐนะครับหรือวัดท่าเอ็ดนะครับ อยู่ตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนี่ตรงนี้มีป้ายบอกนะครับ เป็นวิหารแก้วนะครับ ด้านบนนั้นเป็นอะไรอะพี่ พี่ด้านบนเป็นเป็นอะไรอะครับ
ด้านบนนะครับ
ครับอันนี้พี่เจ้าหน้าที่ก็ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ผมขอ
ไอ้
ด้านบน
ด้านบนจะเป็นพิฆเนศจะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วขึ้นไปข้างบนจะเป็นนาคปกแล้วก็ด้านบนจะเป็นที่เอ่อสร้างกำลังสร้างบททองพุทธเทพอยู่ข้างบน
อ๋อครับผมโอเค
ก็ขึ้นไปด้านบนจะมีพระใหญ่
อ๋อ
กระบองขาวแล้วก็ลงมาด้านตรงนั้นอาจจะมีแดนนรกสวรรค์
ครับผมอ๋อจะอยู่ด้านบนทั้งหมดใช่ไหมอ๋อตรงนี้มีป้ายอยู่นี่นะ
ครับ
พระปางเปิดโลกนมัสการพระพิฆเนศโอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ครับ
แล้วตรงตรงนู้นเป็นอะไรครับด้านในจุด
ก็ เป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็จุดไอ้ กราบพระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม
อ๋อพระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับถ้าเดินขึ้นจะเป็นบ้านบัวทองนรกสวรรค์
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ไปเดี๋ยวลูก เราไปดูกันด้านในกันทุกคน ไปดูเจ้าแม่กวนอิมก่อน อยู่ด้านในนี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน ด้านในนี้อาจจะมืดนะครับ ในไม่มีไฟไม่มีแสงนะนั่น อ๋อด้านนี้ทุกคนด้านนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ โอ้สวยงามทุกคนว้าว โอ้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านหน้า ว้าวอันนู้นจะเป็นวิวทะเลทุกคนดู โอ้ นี่เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ครับทุกคน โอ้ย้อนแสงตรงนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง อืมสวยงามทุกคน ให้ดูบรรยากาศกัน ว้าวนู่นทุกคนบรรยากาศด้านนู้นจะเป็นชาย ทะเลครับทุกคนมีวิวภูเขาโอ้โหสวยมากๆเลยทุกคน โอ้สวยงามมากทุกคนดูเป็นวิวทะเลครับ แล้วเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านนี้ทุกคน เจ้าแม่กวนอิม ที่ก็บอกสูง เก้าจุดเก้า เมตรเนี่ย ตรงนี้ภาพจะย้อนแสงนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่ที่พี่เขา บอกนะครับ ตอนนู้นจะเป็นร้านกาแฟทุกคนนู้นที่อยู่ไกลๆนู้นทุกคนนู้น เดี๋ยวผมพาไปชมครับ นู้นก็จะเป็นวิวภูเขาทุกคน วิวภูเขาตลอดเลย ไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้าน ด้านข้างบน ด้านทางออกมาตรงนี้ก็จะเป็นที่เช่านะครับให้เช่า เหรียญเช่าองค์พระนะครับนี่ด้านนี้ครับ ไปก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน ไปดูด้านบนเมื่อสักครู่ที่พี่เขาแจ้งไว้ทุกคน อ๋อนี่นะครับนี่ก็จะมีทางขึ้นตรงนี้ให้ทุกคน นี่เขาจะบอกว่า ด้านบนจะเป็นพระปางเปิดโลกนมัสการพระพิฆเนศทุกคน โอ้ สวยงามทุกคนไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน ไปกันทุกคน นี่ทุกคนดู โอ้องค์ใหญ่มากทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น พญาช้างเอราวัณนะครับทุกคนด้านนี้โอ้โหทุกคนดู องค์ใหญ่ครับ นี่ด้านนี้ก็จะมองเห็นวิวทะเลสวยเลยทุกคน ส่วนด้านไกลๆตรงนู้นจะเป็นร้านกาแฟนะทุกคน กาแฟหลวงตาพาเพลินนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูเอาขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย บันไดขึ้นโอ้บันไดขึ้นอยู่ด้านนี้ทุกคน ด้านในนี้จะเป็นพระพิฆเนศ ร้อยแปดปางมหาเทพนะทุกคน นี่ด้านในนี้นะครับ นี่ด้านในนี้ก็จะเป็น นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนทุกคน ตรงนี้มองจะย้อนแสงนิดนึงทุกคน นี่ จะย้อนแสงนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบน อ๋อนี่จะเป็นพระพิฆเนศทุกคน จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับมหาเทพแห่งความสำเร็จครับทุกคนนี่ ในป้ายมีบอก นู่นนะครับทุกคนด้านบนนะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน โอ้อากาศร้อนวันนี้ ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันทุกคน นี่บันไดขึ้นครับ ขึ้นไปขึ้นไปให้ดูบรรยากาศกัน โอ้จะมีบันไดขึ้นอย่างนี้ทุกคน ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน อ้าวแล้วทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย โอ้ปกติทางนี้จะเอารถขึ้นมาได้ทุกคน ไปแล้วเดินขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะครับ เขาบอกว่าขึ้นไปโบสถ์ทองนะทุกคน ด้านหน้านู้นก็น่าจะกำลังก่อสร้างอยู่ทุกคนเลย ทางขึ้นมันมีป้ายอยู่เขาบอกว่าทางขึ้นโบสถ์ทองทุกคน แต่เขากำลังก่อสร้างอยู่ นู่นข้างบนเขากำลังก่อสร้างอยู่ นี่นี่ตรงนี้จะมีป้ายบอกทางขึ้นโบสถ์ทองนี่ทุกคนตรงนี้ป้ายบอกว่าไปนรกกับสวรรค์นะครับไปสวรรค์กับนรกครับทุกคน ที่เราต้องขึ้นไปดูด้านบนนู้นว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันทุกคน ไปดูนรกกับสวรรค์เป็นยังไงครับ ไปเราไปดูกันนี่ทุกคนเรามาถึงแล้ว ทางที่จะไปดูนรกกับสวรรค์ครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างนรก กับสวรรค์นะครับ เข้ามานี่ก็มืดแล้วเนี่ย ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มันมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ อาจจะมองมืดๆนะ โอ้ทุกคน เข้ามาน่ากลัวเลย นู้ทุกคน ฝั่งที่เป็นนรกนะครับ ฝั่งฝั่งด้านนู้นเขากำลังก่อสร้างทุกคน นี่ฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นนรกนี่ ก็จะเป็นรูปปั้น ต่างๆครับ นี่ทุกคนให้ดูกัน นี่นี่ก็จะเป็นรูปปั้นประมาณนี้ นี่เป็นรูป นี่ฝั่งนรกครับ ใครอยากอยู่ฝั่งไหนครับ นี่ทุกคนดู ไอ้กากินเนี่ย ไอ้กากินคน อันนี้โดนเลื่อยโอ้ยเหนื่อยทุกคน เดินขึ้นมาเหนื่อย นี่ไอ้นี่โดน โดนเหล็กทิ่มนี่นะ โอ้ดูทุกคนดูฝั่งนรกครับ ไอ้นี่โดน อุ้ยน่ากลัวทุกคน เลือกดูเอานะครับใครจะอยู่ฝั่งไหนนะ ฝั่งนรกหรือฝั่งสวรรค์นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่ลงกระทะทองแดงทุกคนนี่ โอ้ยน่ากลัว เออ ไอ้นี่โดนควักทรงควักไส้เนี่ย โอ้ดูนะใคร ใครทำผิดอะไรครับทุกคน เฮ้ยน่ากลัว ไปแล้วผม นี่นี่นี่ ก็จะถูกมัดอย่างนี้นะครับ นี่ต้องแบก โอ้ย นี่โดนกัดโดนคาบนี่ทุกคน โอ้น่ากลัว ดูนะใครอยากอยู่ฝั่งไหนฮะฝั่งนรก นี่คือฝั่งนรกทุกคน โอ้ยนนตลอดเลยโดนแขวนคอทุกคน เดี๋ยวทีนี้เราไปดูฝั่งสวรรค์ด้วย นี่ฝั่งสวรรค์ก็จะมี อย่างนี้ทุกคนนี่เป็น อยู่สุขสบายหน่อยทุกคน นี่ฝั่งสวรรค์นะทุกคนดู ก็จะได้นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมประมาณนี้นะครับทุกคน ผมดูจากรูปปั้นนะนะ <laughs> นี่ฝั่งที่อยู่สวรรค์ครับ ก็ได้นั่งได้นอนสบายครับ ไหว้พงไหว้พระครับสบายครับนี่ นี่ กินอิ่มครับ อันนี้คือฝั่งสวรรค์ทุกคน ครับให้ดูนั่นทุกคน ฝั่งสวรรค์นะครับนี่จะสบายนะครับ เอาละทุกคน ใครดูก็เลือกกันนะครับจะอยู่ฝั่งไหนครับ อันนี้น่าจะเป็นฝั่ง เทพเทวดาเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งนี้นะทุกคน ก็จะ ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน แต่เดี๋ยวผมลงพาไปดูด้านล่างครับทุกคน พาไปดูร้านกาแฟทุกคน ไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันครับ นี่ทุกคนด้านบนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ แต่เขามาให้ขึ้นไปด้านบนเขาปิดประตูไว้ทุกคน ให้ดูอยู่ข้างล่างนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับอยู่ระหว่างกำลังสร้างนะครับ ยังไม่ขึ้นไปได้นะครับให้ดูรูปอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จครับ ใหญ่มากครับสวยงามครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับก็บอกว่าเป็นถ้ำเขาไกรลาศครับเดี๋ยวผมลองอ่านป้ายนะ ถ้ำเขาไกรลาศคืออะไร อันนี้ป้ายเขาบอกอ๋อเสริมบารมีขอพรความสำเร็จความร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับ โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันทุกคน อ๋อเขาจะทำเขาจะสร้างเป็นรูปถ้ำนะครับ ถ้ำเขาไกรลาศทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เข้าไปดูด้านในถ้ำกัน อ๋อเขาก็จะสร้างแบบรูปรูปจำลองนะครับเป็นรูปถ้ำ นี่เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในกันทุกคน แสงน่าจะมืดนะทุกคนไม่ ไฟไม่ได้เปิดนะในนี้ อันนี้ก็จะเป็นภายในถ้ำเขาไกรลาศนะครับ ให้ดูบริเวณ ด้านหน้านี่นะครับ อ๋อ นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นพระศิวะนะครับ จะเป็นรูปปั้นองค์พระศิวะนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันทุกคน นี่ครับ เป็นรูปปั้นพระศิวะนะครับ ให้มากราบไหว้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นอะไรอะใส่เงินใส่ทองโอ้โหใส่ลูกใหญ่มากทุกคน ดูใส่ลูกใหญ่มาก ใส่เงินใส่ทองไว้หยอดเหรียญ ดูที่เหรียญเต็ม ก็ให้ทุกคนได้ดูบริเวณด้านในกันครับ นี่ทุกคนก็จะ มีประมาณนี้ครับทุกคนนี่ทุกคนจุดด้านนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับเป็นกาแฟหลวงพาเพลินนะครับจะเป็นร้านกาแฟทำเป็นรูปทรง แบบขอนไม้นะครับทุกคน โอ้สวยงาม เป็นร้านกาแฟครับทุกคน ก็ยังไม่ปิดเลยนะเนี่ยยังเปิดอยู่ พาเข้ามาชมด้านในนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่เป็นพี่เจ้าหน้าที่เขานะครับ บอกให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ
ค่ะ
นี่ปิดกี่โมงครับพี่
ก็ตามสบายเลยค่ะก็แต่ข้างล่างอย่างเดียวปิดแต่ร้านแล้วก็
อ๋อ อ๋อครับครับครับขอบคุณครับอยากขึ้นขึ้นไปดูด้านบนกันทุกคน พาขึ้นไปดูด้านบนกันจะมีวิวให้นั่งเล่นนะ ผมมาไม่มีคนเลยทุกคนเงียบมาก ดูโอ้โหบรรยากาศดีทุกคน จะเป็นร้านนั่งกาแฟ นั่ง กินกาแฟนะทุกคนจะทำเป็นทรงรูปขอนไม้ ว้าว สวยสวยสวย บรรยากาศดีเนี่ย มามองที่หน้าต่างก็มองออกไปเห็นเจ้าแม่กวนอิมนู่นอยู่ไกลๆเลยทุกคน โอ้ สวยมากสวยมากอันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้า ให้ทุกคนได้ดูภายใน ที่เป็นร้านกาแฟกันอ๋อยังมีอีกชั้นหนึ่งทุกคน ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเขาไม่ได้เปิดไฟทุกคนในนี้มันอยู่ในอาคารมันอาจจะมืด อ๋อยังมีชั้นบนอีกทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนอีกครับ โอ้ข้างบนนี่ลมเย็นทุกคน ว้าว ว้าวโอ้ย นี่ทุกคนดูโอ้สวยมากทุกคน โอ้แล้วแล้ววิวด้านนี้ทุกคนเป็น ทะเลทุกคนโอ้ดูดิทุกคนดูครับ สวยมากทุกคนสวยมากโอ้โห เป็นมีวิวเป็นภูเขาเป็นทะเลครับโอ้โหล้อมรอบทุกคน ดูดูทุกคนดูบรรยากาศและนี่ดูที่นั่งทุกคน ว้าว โอ้โหสวยมากสวยมากทุกคน นี่นี่ให้ทุกคนดูหลายๆมุม นี่ผมขึ้นมาบนชั้นแบบชั้นสูงสุดแหละบนชั้นดาดฟ้าทุกคน นู้นมองไปด้านนู้นก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมมีถนนด้านนี้ นู้นทุกคนดูชายหาดสวยมากทุกคน ว้าว สวยสวยแล้วนู้นด้านนู้นนะที่ผมขึ้นไปเมื่อสักครู่แต่ว่ายังไม่เสร็จแต่พระองค์ใหญ่ครับ นี่ทุกคน โอ้สวยงามมาก เอ้ายังมีอีกชั้นหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ยังมีสูงกว่านี้อีกนู่นทุกคนนู่นด้านบนไป ขึ้นไปดูกันครับ เอาละชั้นนี้น่าจะหมดละ นี่เมื่อกี้ชั้นล่างอยู่ตรงนี้ อันนี้โอ้โอ้อันนี้ไม่มีหลังคาครับโอ้ อันนี้หมดแล้วสูงสุดแล้วทุกคน วู้ฮู้ สวยงามจริงๆโอ้มองลงไปด้านล่างทุกคน โอ้ยสูง นู่นทะเลทุกคน ทะเลรอบเลยทุกคน ทะเลรอบเลยทุกคนวิว ว้าว วันนี้มันมันช่วงเย็นนะทุกคนแสงมันอาจจะ มืดๆนิดนึงนะครับ ก็ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับใครมาชุมพรนะครับ แวะมาไหว้กันนะครับไหว้พระ ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับทุกคน วัดแก้วประเสริฐนะครับอยู่ปะทิวครับ จังหวัดชุมพรทุกคน โอ้สวยงามสวยงามมากครับทุกคนสวยงามจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับ ไปก่อนไปก่อนทุกคน ไปหาน้ำกินกันร้อน ว้าว สวยมาก สวยจริงๆ